ครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเพชร ปัญญานะครับ วันนี้นะครับมาเสนอที่ดินติดถนนหลักนะครับ ทางหลวงชนบทสาย หนองยายบัวสาม วัด บ้านสัมมรามนะครับ ติดถนนเส้น สี่ศูนย์สองสอง นะครับ นี่ครับถนนเส้นนี้ถนนเส้นหลักนะครับ ออกไปยัง บ้านโป่งได้นะครับ นี่ครับ ที่ดินที่จะขายนะครับ วิ่งมาจากวัดหนองยายบัวนะครับ ก็มาถึงอย่างแปลงที่ดินก็อยู่ประมาณสัก ห้าจุดห้า กิโลนะครับผมนี่ครับที่ดินแปลงที่จะขายก็คืออยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับ พื้นที่ก็ต่ำกว่าถนนประมาณสักหนึ่งเมตรได้นะครับ นี่ครับเป็นถนน กว้างสวยเลยนะครับ ด้านหน้าแปลงก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เมตรได้นะครับ นี่ครับที่ดิน แปดไร่หนึ่งงาน เก้าสิบเก้า ตารางวานะครับ
ขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ กับที่ดินติดถนนลาดยางสวยๆแบบนี้นะครับ
นี่ครับด้านหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เมตรนะครับ ลำรางน้ำนะครับนี่ครับลำรางน้ำของเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่ดินตรงนี้นะครับ
ห่างจากตลาดบ้านโป่ง ยี่สิบแปด กิโลนะครับ
บริเวณรอบๆก็จะมีบ้านนะครับ เพื่อนบ้านชาวบ้านนะครับ มีโรงงานนะครับ เหมาะที่ทำเป็น จุด วัสดุขายวัสดุต่างๆนะครับ เป็น โรงงานหรือทำเป็นโกดังโรงงานได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตำบลเขาขลุงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูถนนด้านข้างด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลำลำรางน้ำนะครับผม ครับตอนนี้เรามายืนอยู่ด้านท้ายแปลงของที่ดินนะครับผมนี่ครับที่ดินตรงนี้ เป็นถนนสาธารณะเข้าไปอยู่ด้านหลังเลยนะครับนี่ครับที่ดินของเราแนวขอบเขต ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณมุมแปลงด้านนี้เลยนะครับ ติดถนนสาธารณะนะครับผม จากด้านหน้านะครับ จากด้านหน้าถนนลาดยาง สี่ศูนย์สองสอง นะครับ เข้ามาประมาณ จากถนนลาดยางเข้ามาติดทางสาธารณประโยชน์ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรได้นะครับ นี่ครับมุมด้านหลังของแปลงก็เป็นถนนสาธารณะเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ นี่ครับสุดเข้าไปด้านหลังก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ ได้ครับ เก้าสิบ เมตรนะครับ จากประมาณต้นไม้ด้านสูงๆด้านนั้นเลยนะครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ กับที่ดินตรงนี้ อยู่ใกล้กับวัดหนองยายบัวนะครับ ประมาณสัก ห้าจุดห้า กิโลนะครับ ออกไปยังเส้นนี้ก็ไปออกยังวัดสัมมารามนะครับ สอง กิโล ถนน สามสองเจ็ดสาม นะครับ ออกไปยังตลาดบ้านโป่งนะครับ ยี่สิบแปด กิโลได้นะครับ ไปกรุงเทพมหานครนะครับ ไปกรุงเทพครับ หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ จากถนนเข้ามานะครับ ทิศตะวันออก รถไปมาสัญจรเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆ ใกล้ๆเคียงก็จะมีโรงงานนะครับ โรงงานไทยซันฟู้ดนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับ ทำหมู่บ้าน หรือทำเป็นโกดัง ทำเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างการเกษตรอะไรดีนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ชุมชนแล้วนะครับ มีบ้านชาวบ้านอยู่เยอะพอสมควรนะครับผม ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินในเขตโซนนี้ตำบลเขาขลุงนะครับ อำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ หรือตั้งเป็นโกดังโรงงานเล็กๆนะครับ แนะนำครับ แปลงนี้เลยนะครับผม แปดไร่นะครับ แปดไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบเก้า ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ครับ ครับ ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ทางเราก็ยินดีพูดคุยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เราอาจจะมองแนวขอบเขตไม่ ไม่ทั่วถึงนะครับผม ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ สวัสดีครับผม